สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมสำหรับ อี พี นี้มาแล้วนะครับ เลขล็อกกอง ก็มาครบสองใบนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง รวมถึงหนุ่มตาคี เม็ดเดียวแท้เจ๊ฟองเบียร์นะครับ แล้วก็มีเจนุกนะครับ แนวทางจากแม่น้ำหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็มีเลขปู่ วัดป่าสายเขมรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ หนุ่มตาคลีกันนะครับ หนุ่มตาคลีงวดนี้มีสองใบนะครับ ใบด้านซ้ายมาล่าสุดนะครับ ซึ่งก็ว่ากันว่าเป็นใบแท้นะครับ ส่วนด้านขวานะครับมาตอน กลางกลางงวดนะครับ ซึ่งก็ เชื่อว่าเป็นใบใบปลอมนะครับ ในใบด้านขวานะ นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ใบด้านซ้าย ของแท้ใบด้านขวา เชื่อว่าเป็นใบปลอม แต่ก็เลขสวยทั้งสองใบนะครับ ใบแท้นี่บอกว่าวิ่งบนห้านะครับ มีสองหกห้า เป็นสามตัว นอกนั้นตัวรองก็ศูนย์ สอง ห้า สาม ห้า แปด สี่ ห้า เจ็ด ตัวเบิ้ลศูนย์ ห้า ห้านะครับ มาดูกันที่เม็ดเดียวเจ๊ฟองเบียร์นะครับ เจ๊ฟองเบียร์งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ แนวทางมาจากกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ก็เป็นสายรุ่นสายวิ่งเก้านะครับ มีเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เม็ดเดียว เก้าสอง สี่สองเก้า มีสามเก้าห้ากับแปดเก้าเจ็ดเป็นตัวรองนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า เก้า ในตัววิ่งนะครับ แต่ว่า จับคู่ หลุดไปนะครับ จับคู่หลุดไปเพราะว่ามี เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ดนะครับ อ่ะ ก็ตามกันต่อนะงวดนี้นะครับ ก็ยัง รักชอบที่หลักเก้านะครับสำหรับเจฟองเบียร์นะครับ เม็ดเดียว เก้าสอง สี่สองเก้า นะครับ ตัวรองก็สามเก้าห้ากับแปดเก้าเจ็ดนะครับสองตัวก็จะเป็นเก้าหก เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์นะครับ แม่น้ำหนึ่งงวดที่แล้วแนวทางเข้าตรงนะครับในชุดสองตัวบนก็คือได้หกสี่นะครับได้เข้าตัวกลับนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้ให้ฟันหนึ่งมานะครับฟันหนึ่งมาเม็ดเดียวเก้าแปดหนึ่ง สองตัวจะเป็นเก้าแปด เก้าหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งแนวทางจะเป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับขันน้ำมนต์ทำที่คำชะโนดนะครับ ขันน้ำมนต์ที่คำชะโนดก็จะเห็นว่าเลขในขันก็จะมีเก้าแปดสี่เรียงกันอยู่นะครับแล้วก็มีสามหนึ่งหนึ่งสามก็เรียงเป็นชุดสองตัวอยู่นะครับ แต่ถ้าจะจับใหม่นี่ก็อาจจะหนึ่งเก้าสาม หนึ่งสามเก้าได้นะครับหรือว่าแปดหนึ่งสี่ ก็ได้อยู่เก้าหนึ่งแปดเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่จะจับเป็นสองตัวเก้าหนึ่งหนึ่งสาม เก้าสาม สี่หนึ่งเก้าแปดนะครับแปดสี่นะครับอันนี้ก็ได้อยู่ นะครับสำหรับแนวทางจากทางแม่น้ำหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ เจนุกนะครับวันนี้เม็ดเดียวสี่ศูนย์เก้านะครับฟันสี่รูดสี่วิ่งสี่นะครับ มักหลายเม็ดเดียวสี่เก้านะครับแล้วก็มีสี่สาม สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ห้าเป็น ตัวรองนะครับตัวรองนะเม็ดเดียวสี่เก้า สามตัวก็สี่ศูนย์เก้านะครับ มาดูกันที่ปู่ เลขปู่วัดป่าสายเขมรนะครับ งวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างนะครับสี่หกเก้าหนึ่ง งวดนี้ห้าสี่ศูนย์ ห้าสามห้าหนึ่ง สี่หนึ่งหกสามนะครับ ห้าสี่ศูนย์ ห้าสามห้าหนึ่ง สี่หนึ่งหกสามนะครับวันนี้ นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับจะมาตรงมาแม่น เหมือนงวดก่อนๆหรือเปล่าก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ เก็บตกแนวทางล่าสุดจากพระอาจารย์ชัยชนะนะครับในวันที่สิบสามที่ผ่านมานะครับที่มีการ จัดงาน เอ่อ เนื่องในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับถวายเทียน นะครับจัดงานถวายเทียนนะครับในวันที่สิบสามที่ผ่านมาก็จะมีตัวเลขนะครับ ที่น่าสนใจนะครับก็อย่าง สี่จุดสามเก้า น นะครับเป็นพิธีเริ่มขบวนแห่นะ นะครับห้าสี่เก้าใบเงินนะครับยอดทำบุญสองเจ็ดหกหกศูนย์นะครับ อ่ะก็เป็นข้อมูลตัวเลขล่าสุดนะครับที่ทางพระอาจารย์ชัยชนะนะครับแบ่งปันนะครับเป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ มาดูเก็บตกกันสำหรับปู่กองหินแตกนะครับเลขบาทน้ำมนต์นะครับก็อย่าลืมนะครับ งวดนี้แปดสองห้าเจ็ดนะครับ มีแปดมีห้ามีสองมีเจ็ดนะครับอ้าวก็ ขึ้นอยู่กับว่าจะจับคู่แบบไหนนะครับแปดห้าเจ็ด แปดสองเจ็ด นะครับเจ็ดสองแปด แปดสองเจ็ด แปดห้าเจ็ดหรือว่าจะเป็นห้าเจ็ดสองนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองนะก็ตัวเลขสี่ตัวนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับหรือว่าจะจับสองตัวเพราะว่าส่วนใหญ่จะมักจะเข้าสองตัวนะครับ นะจับสองตัวก็จะมีห้าเจ็ด เจ็ดสอง สองแปด ห้า อ่า แปดห้านะครับ แปดเจ็ดนะอีกคู่หนึ่งนะ นะครับ อ่ะพูดถึง เลข ขันน้ำมนต์นะครับก็มาดูอ่างน้ำมนต์ วัดไอ้ไข่ วัดดังอุดรนะครับ นะไอ้ไข่ให้โชคที่อุดรนะครับก็วันนี้เลขในอ่างห้าตัวนะครับก็จะมีศูนย์ สี่ เก้านะครับแล้วก็ห้า หนึ่งอันนี้ ก็อาจจะจับเป็นเก้าห้าหนึ่งนะครับหรือว่าเก้าศูนย์สี่ เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่ห้า สี่เก้าห้านะครับแล้วแต่คุม แล้วแต่ความชอบนะครับหรือว่าจะจับเป็นสองตัวนะครับศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า เก้า สี่นะครับเก้าห้าห้าเก้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะครับสี่เก้าเก้าสี่นะครับอันนี้ก็ เป็นตัวเลขที่อยู่ในขันน้ำมนต์นะครับอ่างน้ำมนต์นะครับ เอาละครับมาถึง อีกหนึ่งตัวเลขที่หลายๆท่านถามถึงแล้วก็รอคอยกันนะครับนั่นก็คือล็อกกองใบสองนะครับ ล็อกกองมาครบสองใบนะครับใบที่หนึ่งนี้มาตั้งแต่ต้นงวดเลยนะครับหลังวันหวยออกประมาณ สองสาม วันไม่เกินนั้นนะครับ ใบที่หนึ่งนี้จะเป็นเจ็ดห้าล่างนะครับสามตัวบนเป็นหนึ่งศูนย์เก้านะครับส่วนใบที่สองล่าสุดเลยที่มาก็คือสองตัวล่างนี้เจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็สามตัวบนเป็นสองแปดเก้านะครับ เอาละครับฝากเอาไว้เป็นแนวทางนะครับล็อกกองทั้งสองใบนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ก่อนนำตัวเลขไปใช้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ